พระวาจาประจำวันพุธที่ เก้า กันยายน สองพันยี่สิบ บทอ่าน จากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง พี่น้อง ส่วนผู้ที่ยังไม่แต่งงาน ข้าพเจ้าไม่มีพระบัญชาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ข้าพเจ้าขอแนะนำด้วยความคิดเห็นของข้าพเจ้าเอง ในฐานะที่ได้รับพระกรุณาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เป็นผู้ที่เชื่อถือได้ เมื่อคำนึงถึงความยากลำบากในปัจจุบันนี้ ข้าพเจ้าเห็นว่าแต่ละคนควรอยู่ในสภาพที่เป็นอยู่เวลานี้ ท่านมีพันธะกับภรรยาหรือ จงอย่าหาทางแยกพันธะนั้น ท่านเป็นอิสระไม่มีภรรยาหรือ ก็อย่าหาภรรยาเลย แต่ถ้าท่านแต่งงาน ท่านก็มิได้ทำบาป และถ้าหญิงสาวพรหมจารีจะแต่งงาน เธอก็มิได้ทำบาป โดยแท้จริงแล้ว ผู้ที่แต่งงานจะประสบความยุ่งยากในชีวิตสมรส และข้าพเจ้าใคร่จะให้ท่านพ้นจากความยุ่งยากนั้น พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอบอกท่านว่า เวลานั้นสั้นนัก ตั้งแต่นี้ไป ผู้ที่มีภรรยาจงเป็นเสมือนผู้ที่ไม่มีภรรยา ผู้ที่ร้องไห้จงเป็นเสมือนผู้ที่ไม่ร้องไห้ ผู้ที่มีความสุขจงเป็นเสมือนผู้ที่ไม่มีความสุข ผู้ที่ซื้อจงเป็นเสมือนผู้ที่ไม่มีสิ่งใดเป็นกรรมสิทธิ์ และผู้ที่ใช้ของของโลกนี้จงเป็นเสมือนผู้ที่มิได้ใช้ เพราะโลกดังที่เป็นอยู่กำลังจะผ่านไป พระวรสารบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าทอดพระเนตรดูบรรดาศิษย์ตรัสว่า ท่านทั้งหลายที่ยากจนย่อมเป็นสุข เพราะพระอาณาจักรของพระเจ้าเป็นของท่าน ท่านที่หิวในเวลานี้ย่อมเป็นสุข เพราะท่านจะอิ่ม ท่านที่ร้องไห้ในเวลานี้ย่อมเป็นสุข เพราะท่านจะหัวเราะ ท่านทั้งหลายเป็นสุข เมื่อคนทั้งหลายเกลียดชังท่าน ผลักไสท่าน ดูหมิ่นท่าน รังเกียจนามของท่าน ประหนึ่งนามชั่วร้าย เพราะท่านเป็นศิษย์ของบุตรแห่งมนุษย์ จงชื่นชมในวันนั้นเถิด จงกระโดดโลดเต้นยินดีเถิด เพราะบำเหน็จรางวัลของท่านนั้น ยิ่งใหญ่นักในสวรรค์ บรรดาบรรพบุรุษของเขาเหล่านั้น เคยกระทำเช่นนี้กับบรรดาประกาศกมาแล้ว วิบัติจงเกิดกับท่านที่ร่ำรวย เพราะท่านได้รับความเบิกบานใจแล้ว วิบัติจงเกิดกับท่านที่อิ่มเวลานี้ เพราะท่านจะหิว วิบัติจงเกิดกับท่านที่หัวเราะเวลานี้ เพราะท่านจะเป็นทุกข์และร้องไห้ วิบัติจงเกิดกับท่าน เมื่อทุกคนกล่าวยกย่องท่าน เพราะบรรดาบรรพบุรุษของเขาเหล่านั้น เคยทำเช่นนี้กับบรรดาประกาศกเทียมมาแล้ว ข้อคิด ถ้าต้องเลือกระหว่างบุญญาลาภหรือความสุขแท้กับวิบัติ เราจะเลือกอะไร การนำเสนอบุญญาลาภในพระวรสารนบุญลูกานั้นตรงๆ สั้นๆ สี่ประการของความสุขแท้ และสี่ประการของวิบัติ สำหรับลูกา การเลือกทางเดินที่ถ่อมตน ยากจน คือต่ำต้อยพอเพียง และที่สำคัญ ชีวิตที่ยอมขึ้นกับพระเจ้า ให้พระองค์เป็นพระเจ้าแท้ของเรา นั่นคือบุญญาลาภ พระเจ้าคือความมั่นคง ความมั่งคั่ง และทุกสิ่งของเรา หรือจะเลือกความมั่งคั่งร่ำรวยในกระแสโลก แต่ห่างไกลจากพระเจ้า ศิษย์พระคริสต์ต้องเลือกเส้นทางเดียวกับพระเยซูที่ทรงบังเกิดในรางหญ้า ตายบนไม้กางเขน เพื่อเคียงข้างมนุษย์ผู้ต่ำต้อย นั่นคือหนทางของความสุขแท้ และความมั่นคงในพระเจ้า ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบ